ฉันกลายเป็นภูตหิมะ ตอนที่ 4 เลเวล 20 ระบบ ชื่อ ชิโร่ เผ่าพันธุ์ ภูตหิมะ วงเล็บยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล 18 เพิ่มจาก 16 คลาส คลาสที่ 1 ภูตหิมะ คลาสที่ 2 นาโนแมนเซอร์ HP 1,900 จาก 1,900 MP 3,550 จาก 3,550 STR 32 VIT 27 วงเล็บบวก 15 INT 55 วงเล็บบวก 40 AGI 50 วงเล็บบวก 15 DEX 17 DEF 10 วงเล็บบวก 9 แต้มคงเหลือ 0 การเงิน 9,200 ดอลลาร์ อุปกรณ์ แตะเพื่อแสดงผล นี่เป็นค่าสถานะของเธอหลังจากการล่าอย่างหนักมาครึ่งวัน ถึงแม้การกลายพันธุ์ของดันเจียนจะทำให้มอนสเตอร์เก่งขึ้น แต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าชิโร่ และตรงนี้ก็เป็นแค่ชั้นที่หนึ่งในดันเจียนเท่านั้น การล่ามอนสเตอร์เหล่านี้จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับเธอ การล่ามอนสเตอร์พวกนี้จะทำให้ฉัน level up ขึ้นอีกครั้ง ขณะนี้เธอกำลังเคี้ยวหินมานาของมอนสเตอร์ธาตุไฟ มันมีรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ เมื่อเดินไปที่เสาโอเบลิส เธอก็เห็นผู้พิทักษ์ของชั้นที่หนึ่ง โกเลมจิตวิญญาณแห่งไฟ เลเวล 15 ระดับ Elite ระดับ Elite หรอ หวังว่ามันจะท้าทายขึ้นมาบ้างนะ ชิโร่พูดขณะที่เคี้ยวหินมานา ตอนนี้ในมือของเธอมีเอฟเฟกต์บางอย่าง มันเป็นสายฟ้าสีเงิน spark อยู่ในฝ่ามือของเธอ จากนั้นมันก็รวมตัวกัน ตอนนี้มานาของฉันเพียงพอจะใช้เวทสร้างมีดสั้นได้แล้ว ฉันขอลองดูหน่อยแล้วกันว่าผลมันจะเป็นยังไง ชิโร่พูดด้วยรอยยิ้ม มีดสั้นสองเล่มก่อตัวขึ้นในฝ่ามือทั้งสองข้างของเธอ ที่ใบมีดของพวกมันเปล่งแสงเป็นสีน้ำเงิน ปกติมีดสั้นจะใช้มานา 1,000 MP มานาของเธอตอนนี้เพียงพอที่จะสร้างมันได้แค่3เล่มเท่านั้น วงเล็บ ผู้แปล ต้นฉบับบางทีก็ใช้คำว่ากริด บางทีก็ใช้คำว่ามีดสั้น แต่โดยรวมแล้วกริดกับมีดสั้นก็เป็นอาวุธที่มีคมขนาดเล็กเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นัก มีดสั้นสร้างด้วยเทคโนโลยีนาโน วงเล็บ สีฟ้า เลเวล 18 บวก 10 เจาะเกราะ บวก 10 ความคม บวก 10 ธาตุน้ำแข็ง ความต้านทาน จนกว่า MP ที่เก็บไว้จะหมด MP 1,000 จาก 1,000 โหก โกเลมร้องออกมาทำให้หินลาวาแยกออกจากด้านหลังของมันแล้วพุ่งเข้าใส่เธอ ชิโร่หลบหินลาวาที่พุ่งเข้ามาใส่เธอได้ทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่า HP ของเธอจะลดลงเล็กน้อย หินลาวาพวกนี้ต้องมีเอฟเฟกต์เป็น AOE Area of Effect เป็นแน่ การโจมตีแบบ AOE คือการโจมตีที่สามารถกระจายความเสียหายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงได้ HP 1,750 จาก 1,900 ชิโร่ขว้างมีดสั้นในมือของเธอไปใส่หินลาวาสองก้อนที่กำลังพุ่งเข้าใส่เธอ เมื่อมีดสั้นปะทะกับหิน ก็เกิดน้ำแข็งกระจายออกไปจากมีดสั้น ในบางครั้งที่เธอล่ามอนสเตอร์ในชั้นที่หนึ่ง เธอก็จะรวมทักษะของสองคลาสเข้าด้วยกัน เหมือนเช่นที่เธอกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ตอนที่เธอสร้างมีดสั้น เธอได้ผสานเวทน้ำแข็งระดับหนึ่งของเธอลงไปด้วย ทำให้มีดสั้นของเธอมีคุณสมบัติคล้ายระเบิด ที่สามารถระเบิดเมื่อใดก็ได้ตามที่เธอต้องการ ความแตกต่างอย่างฉับพลันของอุณหภูมิทำให้หินลาวาระเบิด เมื่อก้อนหินระเบิด ชิโร่ก็ขยับนิ้วของเธอเล็กน้อย หลังจากนั้นมีดสั้นทั้งสองก็พุ่งกลับเข้ามาอยู่ในมือของเธอตามเดิม เหมือนกับว่าพวกมันมีชีวิต เธอวิ่งเข้าใส่โกเลมแล้วปามีดไปข้างหน้า ดูเหมือนว่าโกเลมจะรู้สึกได้ถึงอันตรายจากมีดสั้น มันจึงสร้างก้อนหินขึ้นมาป้องกัน ชิโร่ได้คำนวณไว้แล้ว เธอจึงปามีดสั้นอีกเล่มไปที่ขาของโกเลม มีดสั้นเสียบลึกเข้าไปในขาของโกเลม แต่เธอไม่ได้สั่งให้มันระเบิดตัวเอง แต่เธอใช้มันเป็นที่เหยียบ แล้วกระโดดขึ้นไปบนตัวของโกเลม จากนั้นก็คว้ามีดสั้นอีกเล่ม แล้วหมุนตัวแทงเข้าไปที่หน้าอกของมัน การโจมตีของเธอทำให้โกเลมเซล้มไปด้านหลัง จากนั้นเธอก็ดีดตัวกลับมายืนอยู่บนพื้นเหมือนเดิม เธอรีบตรวจสอบดู HP และ MP ของเธอว่าเหลือเท่าไหร่ HP 1,450 จาก 1,900 MP 1,150 จาก 3,550 ชิโร่ขมวดคิ้วที่เห็น HP ของเธอลดลง นั่นเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่เธอเข้าใกล้โกเลม HP ของเธอก็จะลดลงเล็กน้อยทุกวินาที เพราะเธอเป็นปีศาจสาวหิมะ จึงมีจุดอ่อนที่ธาตุไฟเหมือนกัน เมื่อเห็นโกเลมยืนขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเธอจะเห็นความเสียหายบนร่างของมัน แต่น่าเสียดายที่เธอมองไม่เห็น HP ของมัน เธอสะบัดข้อมือของเธอ มีดสั้นทั้งสองเล่มก็ปรากฏบนมือของเธออีกครั้ง MP 490 จาก 1,000 MP 410 จาก 1,000 เธอถอนหายใจเล็กน้อยเมื่อเห็น MP ที่เหลืออยู่ แต่เธอก็ตัดสินใจว่าจะจัดการมันในการโจมตีครั้งต่อไปให้ได้ โกเลมยืนขึ้นสูงและยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ และทุบลงมาที่ชิโร่ เธอกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงแรงสั่นสะเทือนที่พื้น จากนั้นเธอก็ขว้างมีดสั้นไปที่ข้อต่อของโกเลม แต่แขนของโกเลมแข็งมาก ทำให้มีดกระดอนออกมา จากนั้นโกเลมจึงอ้าปากแล้วพ่นไฟใส่เธอ เกือบไปแล้ว การโจมตีด้วยลมหายใจ ชิโร่จำได้ว่ามอนสเตอร์ประเภทต่างๆ ตั้งแต่ระดับ elite ขึ้นไป ส่วนใหญ่จะสามารถใช้ลมหายใจเพื่อโจมตีได้ เนื่องจากเธออยู่ใกล้มากจึงหลบไม่พ้น เมื่อความร้อนปะทะกับน้ำแข็งรอบตัวเธอทำให้เกิดหมอกขึ้น จากนั้นเธอก็ตกกระแทกพื้นอย่างหนัก HP 650 จาก 1,900 MP 700 จาก 3,550 ชิ เธอเดาะลิ้นของเธอขณะยืนขึ้น หลังจากพ่นไฟออกมาโกเลมก็ปิดปากลงและจ้องมองดูเธอ เธอเร่งความเร็วและพุ่งเข้าหาโกเลม ด้วยค่า AGI ของเธอซึ่งสูงถึง 65 ทำให้เธอเร็วเป็น 3 เท่าของมนุษย์ผู้ใหญ่ทั่วไป มีดสั้นปรากฏในมือของเธออีกครั้ง เธอพลิกตัวให้ช้าลง จากนั้นก็ขว้างมีดนั้นใส่หน้าของโกเลม เธอสร้างหอกน้ำแข็งขึ้นอีก 3 อัน 2 อันขว้างไปที่ขาของโกเลม ส่วนอีกอันขว้างไปที่ศีรษะของมัน แรงปะทะทำให้มันอ้าปากร้อง แล้วมีดสั้นก็พุ่งเข้าไปในปากของมันพอดี บายบาย ชิโร่ยิ้มขณะที่เธอสั่งให้มีดสั้นระเบิด คราวนี้เธอใช้ MP ทั้งหมดที่เหลืออยู่ในมีดสั้น เพื่อให้การโจมตีนั้นรุนแรงที่สุด บูม การระเบิดของน้ำแข็งพุ่งขึ้นในอากาศ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีคนมาเป่านกหวีดอยู่ที่ข้างหูของเธอ ในที่สุดโกเลมเพลิงก็เสียชีวิต และมีข้อความแจ้งเตือนเธอว่าโกเลมนั้นตายแล้ว <laughs> ในที่สุดก็เสร็จฉันจนได้ เธอหัวเราะเบาๆขณะที่วิ่งไปที่ร่างของโกเลม เธอพบหินมานาขนาดเท่า2 นิ้ว เธอยกมันขึ้นมาส่องดู ภายในหินมานานั้น เธอเห็นว่ามันเหมือนมีเปลวไฟกำลังลุกไหม้อยู่ เธอยิ้มออกมาอย่างอดไม่ได้ แล้วโยนหินมานาเข้าไปในปากของเธอ เธอลิ้มรสชาติของมันอย่างมีความสุข เปลือกนอกของหินมานา มีรสชาติหวานเหมือนส้ม ส่วนด้านในมีลักษณะคล้ายเยลลี่ ชิโร่หัวเราะคิกคัก ดูเหมือนว่าเธอจะชอบหินมานาของมันมาก แจ้งเตือน ได้รับโล่อัคคียักษ์ วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 แหวนวิญญาณอัคคี วงเล็บ สีน้ำเงิน เลเวล 15 สนับแข้งอัคคียักษ์ วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 ปลอกแขนอัคคียักษ์ วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 ดาบอัคคียักษ์ไททัน วงเล็บ สีน้ำเงิน เลเวล 15 หินกำเนิดอัคคี 10 หินฝุ่นอัคคี 42 แก่นอัคคียักษ์ 1 อัญมณีสีแดง 3 และ 2,000 ดอลลาร์ อุปกรณ์สีเขียว 3 ชิ้น มีสีน้ำเงิน 2 ชิ้น แกนี่มันแกะอ้วนของแท้เลย ชิโร่พูดขณะยืนมองร่างของโกเลม เธอไม่ต้องการโล่ ดังนั้นเธอจึงรีไซเคิลมัน จากนั้นเธอก็ตรวจสอบชิ้นส่วนอื่นๆ พอเธอตรวจสอบดูแหวน เธอก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ แหวนวิญญาณอัคคี วงเล็บ สีน้ำเงิน เลเวล 15 แหวนบวก 20 INT บวก 10 DEF สกิล พรแห่งวิญญาณอัคคี พรแห่งวิญญาณอัคคี เมื่อเปิดใช้งานจะเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นอีก 20% และเพิ่มความเสียหายธาตุไฟอีก 20% ระยะเวลา 20 นาที คูลดาวน์ 2 นาที สนับแข้งอัคคียักษ์ วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 ขา บวก 15 DEF บวก 10 STR ลบ 15 AGI ปลอกแขนอัคคียักษ์ วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 แขน บวก 10 STR บวก 5 DEX ลบ 5 AGI ดาบอัคคียักษ์ไททัน วงเล็บ สีน้ำเงิน เลเวล 15 ดาบใหญ่ เงื่อนไขการใช้งาน ลบ 40 STR บวก 20 ความคม บวก 15 ธาตุไฟ บวก 5 ละเว้นการป้องกัน บวก 5 สร้างความเสียหายรุนแรง ลบ 20 AGI ลบ 5 ความเร็วโจมตี สกิล อัคคียักษ์เสริมพลัง อัคคียักษ์เสริมพลัง ความแข็งแกร่งบวก 100% ความเสียหายบวก 50% ความเร็วลบ 80% ระยะเวลา 1 นาที คูลดาวน์ 5 นาที ดูเหมือนว่าไอเทมทุกอย่างยกเว้นแหวนจะใช้กับฉันไม่ได้ เธอบ่นขณะตรวจไอเทมดรอปทุกอย่างแล้ว หลังจากนั้นเธอก็รีไซเคิลทุกอย่าง ยกเว้นแหวนกับดาบใหญ่ สาเหตุที่เธอเหลือดาบใหญ่เอาไว้ เพราะมันอาจมีประโยชน์ในอนาคต จากนั้นเธอก็สวมแหวน และมองดูค่าสถานะของตัวเอง ชื่อ ชิโร่ เผ่าพันธุ์ ภูตหิมะ ยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล 19 เพิ่มจาก 18 คลาส คลาสที่ 1 ภูตหิมะ คลาสที่ 2 นาโนแมนเซอร์ HP 650 จาก 2,050 MP 300 จาก 4,550 STR 32 VIT 30 เพิ่มขึ้นจาก 27 วงเล็บบวก 15 INT 55 วงเล็บบวก 60 AGI 50 วงเล็บบวก 15 DX 19 เพิ่มจาก 17 DF 10 วงเล็บบวก 19 แต้มคงเหลือจาก 5 เหลือ 0 การเงิน 11,200 ดอลลาร์ อุปกรณ์ แตะเพื่อแสดงผล อีกแค่หนึ่งเลเวล ฉันก็จะได้เป็นเลเวล 20 แล้ว ฉันสงสัยจริงๆ ว่าการเปลี่ยนคลาสของภูตหิมะจะเป็นอย่างไร เธอพึมพำขณะเอื้อมมือไปที่เสาโอเบลิส เมื่อกลับมาที่ชั้นที่สองอีกครั้ง ตอนนี้ทิวทัศน์ของมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ตอนนี้มันคือป่าแห่งเปลวเพลิง ฉันกลับมาแล้ว เฮ้ ทุกคน คิดถึงฉันไหม เธอตะโกนพร้อมด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสาบนใบหน้า มีหมีอยู่ข้างหน้าเธอ มันคือหมีธาตุไฟเลเวล 7 สถานะเสริมพลัง แต่สำหรับเธอในตอนนี้แค่หอกน้ำแข็งอันเดียวก็สามารถฆ่ามันได้สบายๆ หลังจากล่าหมีไปได้สักพัก เธอก็มาถึงเลเวล 20 ในที่สุด ระบบ ชื่อ ชิโร่ เผ่าพันธุ์ ภูตหิมะ วงเล็บยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล 20 คลาส คลาสที่ 1 ภูตหิมะ วงเล็บบวก คลาสที่ 2 นาโนแมนเซอร์ วงเล็บ เครื่องหมายบวก หมายความว่าสามารถอัปเกรดคลาสนั้นได้ HP 2,550 จาก 2,550 MP 4,000 จาก 4,550 STR 35 เพิ่มจาก 32 VIT 30 วงเล็บบวก 25 INT 55 วงเล็บบวก 60 AGI 50 วงเล็บบวก 15 DX 21 เพิ่มจาก 19 DF 10 วงเล็บบวก 27 แต้มคงเหลือจาก 5 เหลือ 0 การเงิน 14,600 ดอลลาร์ อุปกรณ์ หมวกกันน็อก อุปกรณ์สวมใส่ มงกุฎวิญญาณอัคคี มงกุฎวิญญาณอัคคี วงเล็บ สีเขียว เลเวล 10 บวก 10 INT ไหล่ อุปกรณ์สวมใส่ เกราะไหล่วิญญาณอัคคี เกราะไหล่วิญญาณอัคคี วงเล็บ สีเขียว เลเวล 10 บวก 10 INT บวก 5 DEF หน้าอก อุปกรณ์สวมใส่ ชุดวิญญาณอัคคี ชุดวิญญาณอัคคี วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 บวก 20 INT บวก 10 VIT แขน อุปกรณ์สวมใส่ ปลอกแขนหมีอัคคีเสริมพลัง ปลอกแขนหมีอัคคีเสริมพลัง วงเล็บ สีเขียว เลเวล 15 บวก 10 DEF บวก 15 VIT ขา อุปกรณ์สวมใส่ ไม่มี เท้า อุปกรณ์สวมใส่ รองเท้าบูทวิญญาณอัคคี รองเท้าบูทวิญญาณอัคคี วงเล็บ สีเขียว เลเวล 10 บวก 15 AGI บวก 5 INT แหวน อุปกรณ์สวมใส่ แหวนวิญญาณอัคคี แหวนวิญญาณอัคคี วงเล็บ สีน้ำเงิน เลเวล 15 บวก 20 INT บวก 10 DEF สกิล พรแห่งวิญญาณอัคคี พรแห่งวิญญาณอัคคี เมื่อเปิดใช้งานจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 20% และความเสียหายจากธาตุไฟเพิ่มอีก 20% ระยะเวลา 20 วินาที คูลดาวน์ 2 นาที เธอกดเครื่องหมายวงเล็บบวก เพื่อเลือกคลาสต่อจากภูตหิมะ ในหน้าต่างค่าสถานะ เธอเห็นรายการย่อยลงมา มันคือคลาสที่เลือกอัพได้หลังจากคลาสภูตหิมะ ภูตหิมะ ตัวเลือกคลาสระดับถัดไป A ยูกิโอนนะ วงเล็บ ภูตหิมะในร่างหญิงสาว B ภูตหิมะ B ภูตหิมะ 1 ดาว วงเล็บ ตัวเล็ก คล้ายเด็ก C ภูตวิญญาณหิมะ คลาสที่มี 1 ดาว หมายถึงคลาสเดียวกันกับคลาสก่อนหน้า หากเลือกยกระดับคลาสเดิมจะทำให้ได้สกิลใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น จำนวนดาวสูงสุดที่มีได้ในแต่ละคลาสคือ 5 ดาว ยิ่งจำนวนดาวมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าคลาสนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น ยูกิโอนนะที่วิวัฒนาการมาจากภูตหิมะ 5 ดาว จะมีพลังมากกว่ายูกิโอนนะทั่วไปมาก ปกติแล้วการอัพคลาสเดิมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นจึงมีไม่มากนักที่ใครจะอัพคลาสของตัวเองได้ถึง 5 ดาว เพราะการทำแบบนั้นไม่ต่างจากการฆ่าตัวตาย แต่บางคนก็ยังเลือกตัวเลือกนี้ เพราะคุณจะไม่เสียสกิลที่เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ และได้รับสกิลใหม่เพิ่มด้วย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเลื่อนระดับจากนักดาบเป็นอัศวินโล่ คุณจะสูญเสียสกิลดาบของคุณไป แต่จะได้รับสกิลใหม่ที่สามารถใช้งานดาบและโล่ได้พร้อมกัน แต่ถ้าพวกเขาเลือกอัพคลาสนักดาบเหมือนเดิม สกิลของพวกเขาก็จะได้รับการเพิ่มพลัง คลาสยูกิโอนนะทำการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับพลังน้ำแข็ง สกิลน้ำแข็งทุกสกิลจะเพิ่มพลังขึ้น บวก 100% ความเสียหายน้ำแข็ง บวก 75% ความเสียหายจากไฟ สกิลโบนัส เวทน้ำแข็งระดับ 2 หัวใจแห่งน้ำแข็ง การเคลื่อนไหวเยือกแข็ง คลาสภูตหิมะ 1 ดาว คลาสปีศาจสาวหิมะของคุณจะยังคงอยู่ต่อไป สกิลพื้นฐานของคุณจะถูกเพิ่มพลัง บวก 50% ความเสียหายน้ำแข็ง ลบ 25% ความเสียหายจากไฟ สกิลโบนัส เวทน้ำแข็งระดับ 2 เส้นทางสกิลเวทหิมะ สกิลการเคลื่อนไหวเงาหิมะ ออร่าเย็น คลาส ภูตวิญญาณหิมะ คุณจะต้องทิ้งร่างกายของคุณแล้วกลายเป็นจิตวิญญาณ บวกลบล้างความเสียหายทางกายภาพทุกชนิด บวก 100% อ่อนแอต่อแสงศักดิ์สิทธิ์ เวทไฟ เวทวิญญาณ แสงแดดตอนกลางวัน โบนัสสกิล เวทวิญญาณระดับหนึ่ง เวทน้ำแข็งระดับสอง ออร่าเย็น เคลื่อนไหวด้วยการเหาะ เปลี่ยนเผ่าพันธุ์จากปีศาจสาวหิมะไปเป็นวิญญาณ ชิโร่ตัดตัวเลือกภูตวิญญาณหิมะออกทันที เธอยังอยากมีร่างกายอยู่ หากเธอไม่มีร่างกาย ตัวเธอคงระเหยไปหมดแน่ถ้าเธอออกจากดันเจี้ยนแห่งนี้ ตอนนี้มีเพียงสองตัวเลือกเท่านั้นให้เธอตัดสินใจ คลาสยูกิโอนนะ จะเพิ่มความเสียหายของเวทน้ำแข็งให้เธอมากขึ้น แต่ก็เพิ่มจุดอ่อนของเธอด้วย แต่ถ้าเธอเลือกคลาสภูตหิมะ แต่ถ้าเธอเลือกภูตหิมะ เงื่อนไขการเลื่อนระดับก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ฮิฮิฮิ น่าสนุกดีออก ชิโร่หัวเราะขณะที่เธอกดเลือกไปที่ภูตหิมะหนึ่งดาว จากนั้นตัวเลือกอื่นๆก็หายไป คลาสภูตหิมะหนึ่งดาว ข้อกำหนดการเลื่อนระดับ พิชิตดันเจี้ยนระดับ E ด้วยตนเอง วงเล็บยังไม่ผ่านเงื่อนไข ได้รับหินมานาระดับ D วงเล็บยังไม่ผ่านเงื่อนไข ได้รับ 100 INT ผ่านเงื่อนไขแล้ว วงเล็บ อธิบายเพิ่มเติม การอัปเกรดคลาส ไม่ใช่ว่ากดอัปเกรดแล้วจะเปลี่ยนคลาสได้เลย จะต้องเคลียร์เงื่อนไขให้ครบก่อนจึงจะอัปเกรดได้ และหากเลือกอัปเกรดคลาสเดิม เงื่อนไขการอัปเกรดก็จะยากมาก